สวัสดีค่ะ ดิฉันฝ้ายสินสุภาจากบริษัท Forward Management Service จำกัด เราเป็นผู้นำด้านการให้บริการ Implementation วางระบบ อี อาร์ พี เช่น Sage สามร้อย Sage เอ็กซ์ ที เอส เอ พี Business One และ Sage ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ อี อาร์ พี คืออะไร
อี อาร์ พี หรือเรียกเต็มๆว่า Enterprise Resource Planning เป็นการวางแผนทรัพยากรขององค์กร ซึ่งระบบ อี อาร์ พี นั้นจะครอบคลุมตั้งแต่การวางแผนและการจัดการฐานข้อมูล โดยเชื่อมโยงระบบงานต่างๆไว้ด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการบัญชี การซื้อการขาย การผลิต ระบบสินค้าคงคลัง การบริหารลูกค้าสัมพันธ์หรือ ซี อาร์ เอ็ม รวมถึงการบริหารทรัพยากรบุคคล
เพื่อให้การใช้งานที่รวดเร็วและไม่ยุ่งยากในการทำงาน หากมีปัญหาในการทำงาน ก็สามารถรับรู้ถึงผลกระทบของการทำงานแต่ละหน่วยงาน สามารถวางแผนและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้องค์กรสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังรองรับการทำงาน การเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Solution Mobile Technology การทำ Analysis กับ Big Data การทำ Machine Learning รวมถึงการทำ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things
อย่างไรก็ตาม ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทาง เอฟ เอส และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook หรือเว็บไซต์ของทาง Forward ค่ะ สำหรับวันนี้ฝ้ายขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน สอง นาทีกับ เอฟ เอ็ม เอส สวัสดีค่ะ